สวัสดีครับ ครูชินธัน เอี่ยมละออง ครูต้นน้ำครับ มาเรียนออนไลน์กันต่อนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วครับ ตอนที่แล้วเราจบไว้ว่า A B C D E F G ใช่ไหมครับจำได้ไหมเอ่ย ทำไมถึงต้อง เป็นตัว A ตัว B ตัว C นะครับ ครูสรุปให้ได้ฟังนะครับ อักษรทั้ง 7 เนี่ย เราเอามาสร้างเป็นคอร์ดที่ดนตรีสากลเล่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ดของเปียโนกีตาร์อะคูเลเล่นะครับคอร์ดก็ประกอบไปด้วยเสียง 3 เสียง อย่างเช่นคอร์ด C คอร์ด F คอร์ด G หรือคอร์ด D คอร์ด A นะครับ อักษร 7 ตัวพวกนี้ เรานำเรียกเป็นชื่อคอร์ดนะครับใน ดนตรีสากลนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ โน้ตดนตรีสากลนะครับ โน้ตก็คือ สัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนเสียงดนตรี ซึ่งจะแสดงถึงความสั้นยาวความสูงต่ำของเสียงดนตรี ตัวโน้ตเปรียบเสมือนอักษรที่ใช้ในการบันทึกแทน ภาษาพูด คนที่เล่นดนตรีเป็น แต่ไม่สามารถอ่านโน้ตได้ก็เหมือนกับคนที่พูดได้แต่อ่านหนังสือไม่ออกนะครับ ในตอนที่แล้วเรารู้จักเสียงของดนตรีในแบบสากลนะครับ พยัญชนะ A แทนเสียง A พยัญชนะ B แทนเสียง B พยัญชนะ C แทนเสียง C ในตอนนี้ เราจะมาทำความรู้จักเสียงดนตรี ในสัญลักษณ์ของ เสียงไทยนะครับ ฝึกอ่านโน้ตสากล ในรูปแบบของไทยนะครับ C คือโน้ตตัวโด D คือโน้ตตัวเร E คือโน้ตตัวมี F คือโน้ตตัวฟา G คือโน้ตตัวโซหรือตัวซอนนะครับซอนหรือโซนะครับ A คือโน้ตตัวลา T คือโน้ตตัวทรี บางตำรานะครับจะอ่านว่าโน้ตตัว C ซึ่งครูแนะนำให้อ่านว่าตัวอ่านเป็นโน้ตตัว T นะครับเพราะเดี๋ยวจะไปซ้ำกับอักษร C พยัญชนะ C นะครับซึ่งมันจะคนละความหมายกันนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับครูให้นักเรียน ทำความ รู้จักและเข้าใจกับเสียงของไทยในรูปแบบสากลนะครับ C ตรงกับเสียงโด D ตรงกับเสียงเร E ตรงกับเสียงมี F ตรงกับเสียงฟา G ตรงกับเสียงซอนนะครับ A ตรงกับเสียงลา B ตรงกับเสียงทรีนะครับ ดูตามตัวอย่างนี้นะครับ สำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทในตอนนี้นะครับ ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะครับ ดูตามตัวอย่างนะครับดูตามใบงานที่ขึ้นในหน้าจอนะครับแล้วนักเรียนคัดลอกลง สมุดทักษะดนตรีนะครับ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์ กลุ่มของห้องเรียนนะครับ ถ้าใครสะดวกถ่ายรูปส่งครูก็ ถ่ายรูปมานะครับทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์ กลุ่มของห้องเรียนนะครับถ้าไม่สะดวก ครูเก็บงาน ตอนเปิดครั้งเดียวนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ